โอ้ขายนักขายนักขายไม่ต้องเล่นไม่ต้องไ,ไม่ต้อาสปายนักขายไม่ต้องเล่นครับสวัสดีครับผมยินด้อรับสุ่พิชชีช่ชาแนลนะผมนี่ก็เรามาเริ่มเล่นกับพ่อพี่ไทเทเช่นเคยนะครับ <c oughs> ปะหยุดพี่สแลนตลอดอยู่แค่เพีอยู่ดิงๆครับผมเราต้องรีบปิดบ้านนะเขาชอบพลาดนะครับไม่ได้ปิดบ้านเด็ด,ดเทะนะครับผมแล้วก็ลืมเข้าปั๊มประจำ โอเคปิดได้ถ่ายข้างบ้านเราเนี่ยเทดเคนะตึงนะคนนี้ตึงตึงตึงเลยคนนี้บอกเลยครับอุ้ยอะโคลิปะ มาเก็บเงินเก็บเงินฝามเงินเอาไว้แต้นเกมนะโอ้เปิดแบบด้วยสวยเลยครับคนวัวปปลายมาคนบินปีซึมต้นไม้ครับเอาไม้ครโอ้เงินยังไม่ไฟฟ้าไม่พอครับไป Unit ต่อป้อมรอไว้เลยครับ <Unit ready. S 2> รับสึกคีลอบได้ครับข้างบ้านเป็นโซเวียต <Built. S 1> สองข้างเลยเหรอโอ้โหลำบากเลยครับผมเป็นสปายเคน่า <Unit S 1> จะ,ยา, <ready. S 1> จะยากอยู่นะ <Unit. S 1> บ้านนี้ดูง่ายครับ อ่านี <ล among S 2> ่คนนะสองสามสามสองป่ะเตรียมเตรียมเตรียมเจาะไหวป่วะป่ะโอ้ก็จะแคมป์บ้านเราแล้วอ่ะ Unit ready. Unit lost. Unit ready. Unit lost. On hold. Unit lost. Unit ready. Unit lost. Unit ready. Unit lost. Unit promoted. Oh, hand back. Unit lost. Unit promoted. โอ้ขายนักขาย <unit ready. S 1> นักขายไม่ต้องเล่น <Unit lost. S 1> <c oughs> ไม่เอาไม่ต้องสบาย นักถ่ายไม่ต้องเล่นครับนี่ไปเอาไอ้นั่นก็ได้ Unit Unit ready. นักขายครับเจอ <Unit S 1> นักขายทุก <building. S 2> คนนี <infilt> ่อีวานโคโนโมาถ้ายังได้สปายครับผมแต่ <Unit construction S 2> ไม่ใช่สปายหลักอะ น่าไปเอาบ้านไอ้นี่เลยนะเขาจะปลูกบ้านใค่โอ้ไม่ใช่ปลูกบ้านเรานะนี่รถต่อมาเายุ่งครับเขายุ่งหน่อยเขายุ่งหน่อยรถสายไหนครับรถสายน้อยมาเก็บกล่องมาครับ เอาสปายโคโนมาเล่นด้วยดีกว่ามั้ยอ๋อเราไม่วางระเบิดแล้วก็แกล้งคนได้นี่นะน่าสนใจน่าสนใจอ่าเดี๋ยวเราปั๊มด้วยเดี๋ยวเขาไม่น่าให้หรอมั้งไม่น่าให้ครับสีเขียวออกมาแล้วมีมีสปายกันแล้วทุกคนแล้วเราอ่ะ Unit ready. Unit ready. Oh. Unit ready. Unit lost. Unit lost. Our ready. Unit lost. Unit ready. Unit lost. Unit ready. Queen... Unit lost. Building in Unit ready. Unit Unit ready. Unit Unit ready. เอารถรถส่ายมาหน่อยเดี๋ยวเอาหันพลเอาหันพลโน้ปเอาไม่ให้อีกถูกไนายเราช่วยนายด้วยเราช่วยนายไว้นะ มีเขียวนี่ใครเขาตึงเลยมาสร้างบ้านตรงนี้น้่นมันที่บ้านเรานะเว้ยเขาได้ <Unit S 1> สปายครบยังอ่ะ <Unit lost. S 1> เราต้องแงะเขาเติบโตเกินครับ Unit lost. Unit

อีกเกิดคุณไทยแลนด์นะครับ <Unit ready. S 1> ตึงน,นะ่ <ruction> นี่ยน่ากลัวอยู่ unit ready. unit ready. instruction complete unit lost lost เอาไปปิดตัวตู้มเลยบ้านขอบคุณมาก<น>เล่นไม่ค่อยถนัดนะอีวานโคโนโน,นะครับเดี๋ยวเเล่นเยอะ <Inst ruction S 1> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี<น>๋ยวตายใหหยุดฟา์มันไปนก่อนนะครับเฮ้ยชิบหายคนบินเขามียศแต่ <building. S 1> เราไม่มียศน,น่าสงสัยศาสตร์อะ ต้องทำให้เนียนทุกคนขบนบินเราไม่มียศนะแต่เราเยอะกว่าเราเแยกแล้วทำไมมันไม่กลเลยโอ้เป็นลถจ,จำนวนเล่นเลยนะฮะแยกแล้ว้างบ้านของขีรอทุกคน ไม่ยอมออกฐานคนนะเทียโอ้โหออกเร็วมากครับโอ,อ้รถสองรถบ้างเราวันนี้ไม่มีบ้างเท่าไหร่ด้วยนะเอาไงเดไม่ได้เดใคน,นเนี่ย เไม่ได <c oughs> ้เร so so, so, ียนสีม่วงไม่เรียนสู้ๆพี่ช่วยพี่ไม่ได้วะผมถ้าถ้าผมช่วยพี่เนี่ยผมแตกแน่แล้วพี่ไม่ให้สบายผมด้วยไปเราบินวิ่งบินไหม เฮ้ยอย่าออกไปเึกพี่โดนยิงฟรีโดนยิงฟรีเราไม่มียดคอมบินน่ะตอนนี้ <hh> เออเอ็มเพลรออกมาเอ็มเพลไม่ใช่เอ็มเพลรอร์ดิใครวะ Our base attack ready ready is lost under Unit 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 is lost lost ตามยิงตายิงเข้าเลยเข้าเลยตอนนี้เขาไฟดับเขาไฟดับทุกคนดีรถถังเลยเอ้ยยายายาออกมา หมดว่ะปีซึ unit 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 ่งละหมดจิ้บหายหมดเอซวีต <lost>. ้องสู้ พี่ผายบ้านแตกอ๋ออ่าแล้วไม่ไหวว่ะเทเลนหดย่งงัขนาดไฟดับตอนนั้นนะเนี่ยอุ๊ยสามบ้างสามบ้างถอยถอย เฮ้ยคนนี้ได้ถ่ายแม่แล้วอะ่ะป้ายผมไปไหนอะ่ะโอ้ป้ายหายเฮ้ยเขี่ยไปคนฆ่านายด้วยวเฮ้ยเราดีกว่า <c oughs> <c oughs> ไม่ใช่เขี่ย

เราช่วยนายเองเราช่วยนายเองเราช่วยนายเองเราช่วยนาเองต้องใส่เราไม่พอต้องใส่เไม่พอ นี่ออกไปดิโอ้ยรถไปไปติดตรงนั้น,น,นไม่ดีนะโอ้ป้อมฐานคนไม่เฮ้ยยังมีฐานคนอยู่เดี <Unit ready. S 1> ๋ยวเราช่วยนายเองเพื่อนเลทเอเออมียศไว้ในบ้านก่อน ผมมีน้อยเลนั่นใหญ่นั่นใหญ่นั่นใหญ่ิวเคียโอเคเราแค่พยายามจะไปขัดขวางเขียว

โอ้มันเขาเล่นในเนี่ยทัพเปอร์มาการยืดเหน็บหลอดยืดเหน็บหลอดแย่แล้วแตกอ่ะโดนเฮคเคมองตรงนี้โอ้ไม่ไหวครับเราซัดกระเขียวเยอะไ <ขอ S 2> งผมก,ก็นึกว่าเขียวโหดที่ไหนได้เฮคเคมันกลายเป็นอย่างงี้ไปแล้วโอ,โอ้แตกครับประมาทไปหน่อดไปสู้กับเขียวเยอะไปหน่อยครับวันนี้ ตีๆ <Unit> โอเคยองครับผมเ้ย oh. แต่ก็มันนะสู้กันนัวๆดีครับใคร oh. ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กด subscribe แล้วเจอกันได้น,นะครับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับทุกคนบ๊ายบายเอาจอกันครับ Unit red.